สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำเค้กกล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมแล้วนะคะ ยายก็จะเอามาทำเป็นเค้กกล้วยน้ำว้าเลยค่ะ กินไม่หมดค่ะ งอมมากเกินนะคะ หวานเกิน ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ที่ดำๆเราก็จะลอกออกให้หมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะลอกออกให้หมดเลย ไม่ให้เหลือเลยนะคะ นี่ ให้สะอาดแบบนี้ อันนี้ลูกที่สองค่ะ ค่อยๆปอกไปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันงอมจนเปลือกแห้งแล้วนะคะ เนี่ย ก็เลยต้องเอามาทำเค้กดีกว่าค่ะ เพราะว่ารับประทานก็ไม่ไหวแล้วนะคะ สุกงอมเกินค่ะ เนี่ยนะคะ ปอกเฉือนออกให้หมดค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วยายก็จะเอาไปปั่นกล้วยน้ำว้าที่ใช้ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ เนี่ยค่ะ ปั่นค่ะ ยายจะใช้ปั่นเอานะคะ เมื่อปั่นเสร็จแล้ว ยายก็จะมาใส่ถ้วยไว้พักไว้นะคะ คือจะต้องบีบมะนาว น้ำมะนาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ บีบใส่ลงไปเลย เพื่อที่จะทำให้กล้วยสีเข้มขึ้นนะคะ นี่แล้วก็จะคน เสร็จแล้วก็จะคนค่ะ แล้วก็พักไว้ประมาณสัก สิบนาที ยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ พักไว้ก่อน แล้วยายก็จะมาร่อนแป้งนะคะ ยายใช้แป้งตราพัดโบก สี่ร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ยายก็จะชั่งพร้อมกับ ผงฟู สิบ กรัม แล้วก็เบกกิ้งโซดา สิบห้า กรัม นี่นะคะ แล้วก็จะ คนผสมให้เข้ากันก่อน แล้วก็พักไว้ค่ะ ยังไม่ได้ร่อนนะคะ พักไว้ก่อน แล้วก็มาเตรียมไข่ไก่เบอร์หนึ่ง ห้าฟอง อันนี้ยาย ตอกไข่สูงไปหน่อยนะคะ ก็เลยจะแตกหมด น้ำตาลทราย สี่ร้อยยี่สิบ กรัม เลือกเม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็น้ำมันรำข้าว สามร้อยห้าสิบ กรัม ยายใช้ของคิงนะคะ นมสด สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ของคาร์เนชั่นค่ะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนชาหรือว่า ห้า กรัมนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะปั่นด้วยสปีดแรงสุดเลยค่ะ ไม่เกิน เจ็ด นาทีนะคะ อันนี้ยายปั่นอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีได้ค่ะ ต้องให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะ อย่าให้เป็นเม็ดค่ะ ถ้าเม็ดใหญ่เราก็จะปั่นแล้วก็พักไว้ แล้วค่อยมาปั่นอีกรอบนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลาย ใส่กล้วยบดลงไปค่ะ กล้วยบดที่เราพักไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้จะตีไม่เกิน สองนาทีนะคะ จะปั่นไม่เกินสองนาที ยายใช้เวลาปั่นประมาณแค่ หนึ่งนาทีได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนแป้งที่เราชั่งไว้แล้วนะคะ เมื่อสักครู่ ร่อนลงไปค่ะ ค่อยๆร่อนนะคะ เพราะว่าหม้อสูง หม้อที่ยายใช้ปั่นจะสูงเป็นนิดนึง เนี่ยค่ะ แล้วก็ปากแคบก็เลยจะ ร่อนได้ทีละนิดนะคะ ใส่จนหมดค่ะ ค่อยๆร่อนลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำเมื่อเสร็จแล้ว ยายก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายเวลาที่เราปั่นนะนะคะ นี่เลย แค่คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะปั่น ด้วยสปีดกลางนะคะ ไม่ ไม่ได้ปั่นแรงมากนะคะ ใช้กลางๆค่ะ ไม่ควรเกินแปดนาทีนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อขนมแน่นแล้วก็หนักค่ะ เสร็จแล้วเรามาเช็คดูค่ะ นี่นะคะ แป้งไม่เป็นก้อนแล้วนะคะ นี่ ใช้ได้แล้วค่ะ ยายก็จะนำถาด แบบนี้ถาดรองอบนะคะ นี่แล้วก็เอาถ้วย มาใส่ไว้ ใส่กระดาษรอง เพื่อที่จะอบค่ะเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ เสร็จแล้วก็ตักค่ะ ใส่เลย อ่า ใส่สักประมาณเกือบเต็มพิมพ์นะคะ เว้นไว้ หนึ่งเซนได้ค่ะ เพื่อให้ขนมไม่ล้นพิมพ์ออกมานะคะ เวลาขนมฟูขึ้นค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หยอดให้เต็มทุกพิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการอบกันเลยค่ะ อันนี้อบด้วยไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบห้า นาทีนะคะ ต้องใช้ตัว มิเตอร์วัดนะคะ วัดอุณหภูมิต้องใช้ค่ะ ดูหน้าเตานะคะของยาย ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แต่ในเตาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ ขนมเค้กกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันค่ะ ว่า จะเป็นประมาณไหน นี่เสร็จแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้ยายไม่ได้แต่งหน้าเค้กนะคะ ดูเนื้อข้างในค่ะ หวานนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ ยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยค่ะ จะทำให้เนื้อนุ่มนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ